สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับกับครัวขึ้นรานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับปู่จะพาท่านผู้ชมไปแอบดูคุณย่านะครับเพราะว่าวันนี้คุณย่าได้ ทำอาหารเย็นอีกหนึ่งมื้อแล้วนะครับ เนี่ยครับกำลังจัดเตรียมเนี่ยว่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปตามไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้คุณย่าจะทำอะไรกินกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หมูย่างข้างกระทะนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสีสันนะครับวันนี้คุณย่านะครับได้หมูมานะครับ
หมูสะโพกค่ะ พอดีมีหมูสะโพกติดตู้เย็นอยู่ เดี๋ยววันนี้ตอนมื้อเย็นเราจะทำหมูย่างข้างกระทะนะคะ ไม่ต้องก่อไฟไม่ต้องนั่งย่างนะคะ เสียเวลาค่ะ กระทะนี่แหละค่ะ อ่าทีนี้เราก็แล่หมูก่อนเลยนะคะ เป็นชิ้น หนาสักประมาณ ครึ่งเซนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล่หมูไว้ เดี๋ยวเราจะหมักหมูค่ะ
อันนี้คือหมูย่างนะครับท่านผู้ชมครับ คุณย่าได้หมูมานะครับ ตอนนี้ทำการแล่แล้วเดี๋ยวหมักไว้ก่อนนะครับ หมูทอดตอนนี้เราก็กินเบื่อแล้วนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นหมูย่างบ้างนะครับ
อืมค่ะ หมูย่างมั่งค่ะ
พร้อมกับน้ำจิ้มสูตรคุณย่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
อ่า
สำหรับเครื่องปรุงในการหมักหมูในครั้งนี้นะครับ ก็มีรสดี ผงชูรส ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว พริกไทย ซีอิ๊วดำนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ หมักหมูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยรสดีนะครับ
ช้อนโต๊ะ
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ
พริกไทยเหยาะไป
พริกไทยเหยาะลงไป
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ซอสฝาเขียว ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะทั้งหมดนะครับ ซอสหอยนางรม
ใส่สักช้อนสองช้อนใช่ไหมคะ
ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับสำหรับซอสหอยนางรมนะครับ
อืมค่ะ แล้วก็ให้สีสันสดสวยก็ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปค่ะ
เพิ่มสีสันสวยงามนะครับใส่ซีอิ๊วดำหวานนะครับ
อืม
หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้คือ
อย่างซีอิ๊วนี่ขึ้นอยู่กับปริมาณหมูนะคะ ถ้าหมูเราน้อยก็ไม่ต้องถึงหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวสีจะคล้ำเกินไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะแช่เย็นไว้ค่ะ ตอนเย็นเราจะมาย่างกันนะคะ ตอนนี้ย่าหมักตอนเช้ามืดเลยค่ะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปค้าขายนะคะ เลยทำไว้ก่อน
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้ากว่าๆนะครับ คุณย่าก็จะทำการหมักหมูนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแช่เย็นไว้ค่ะ
เดี๋ยวจากจากนี้เราจะนำไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วตอนเย็นเรามาดูกันนะครับ เนี่ยครับ เอาไปใส่ใต้ช่องฟิตไปนะครับ ทิ้งไว้นะครับ ประมาณสักสิบชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนเย็นนะครับ สิบชั่วโมงผ่านไป ชมขั้นตอนการย่างหมูกันเลยนะครับ
ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ เอาแค่หน่อยเดียวนะคะ เอาไว้เป็นตัวผ่านหมูค่ะ เราจะไม่ได้ทอดนะคะ เราจะใช้วิธีจี่ค่ะ
วันนี้คุณย่าจะมาย่างหมูนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าจี่หมูนะครับ โดยการเอาข้างกระทะนะครับ
ดูเลยค่ะวางเลยค่ะ
จะเป็นขั้นตอนการอย่างไรนะครับ ดูเลยนะครับ นี่นะครับ วางไว้ข้างนะครับ
ค่ะ เสร็จแล้ว ดูนะคะ เราก็จี่ผ่านน้ำมันค่ะ
จี่ผ่านน้ำมันขึ้นไปนะครับ
อ่า น้ำมันตัวกลางเนี่ย ตัวละ เอาไว้เป็นตัวไม่ให้ติดกระทะค่ะ
ปึ๊บขึ้นไปครับ
ค่ะ วางไว้ข้างบนเลยนะคะ
วางไว้ข้างๆแล้วก็เลื่อนขึ้นไปไว้ข้างๆเลยนะครับ
โอเค ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เฝ้ากลับไปกลับมานะคะ ใจเย็นๆค่ะ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ หมูย่างของย่านะครับ โดยใช้ข้างกระทะนะครับ
เราก็เอาน้ำหมักเนี่ย น้ำมันเนี่ย ค่อยๆ
การน้ำเอาน้ำมันไว้ตรงกลางหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เอาหมูไปจุ่มน้ำมันแล้วก็ลากขึ้นมาไว้ข้างกระทะนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้
ค่อยมั่นกลับค่ะหน่อยนึง
มันกลับนะครับย่าบอกมันกลับนะครับ
ตะแคงกระทะไปแคงมา
ไฟ นะครับ เนี่ยครับ
อ่ะ น้อยนึงก็ได้ค่ะ
ไฟอ่อนนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดอ่อนมาก
ปานกลางแล้วค่อนข้างไปทางอ่อนลูก
อ่า กึ่งอ่อนกึ่งกลางนะครับ อยู่ระดับกลางๆพอดีนะครับ นี่หมูย่างได้กลับแล้วครับ กลับหมูแล้วนะครับ
อืม
ปึ๊บเข้าไปนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ นี่ขนาดยังไม่สุกนะครับ กลิ่นหอมน้ำหมักนะครับ นะครับชอบลื่นลงมาลองกดให้แน่นนะครับจะได้ติดข้างกระทะนะครับ
น้ำในนี้ก็คือน้ำหมูที่ไหลออกมาเนี่ยแน่นะคะ แล้วก็น้ำหมักค่ะ เวลาเราจะกลับทีนึงก็เราก็ลากลงมาจุ่มไว้ แล้วก็เอาขึ้นไปค่ะ เนี่ยเป็นการเหมือนจุ่มน้ำหมักไปในตัวนะคะ แล้วขึ้นไปค่ะ อย่างนี้ทำอย่างนี้จนครบทุกชิ้น
จุ่มขึ้นจุ่มขึ้นนะครับ
จ้า
เพราะว่าตรงนั้นน้ำมันผสมกับน้ำหมักนะครับ
แล้วมีน้ำหมูไหลลงไป
มีน้ำหมูไหลลงไปด้วย
แล้วก็จะ กลับไปกลับมาจนหมูแห้งดีนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ
ทำแบบนี้นะครับสลับกันไปทำแบบนี้นะครับจนกว่าหมูจะแห้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับตอนหมูแห้งนะครับ ครับตอนนี้นะครับหมูก็เหลืองได้ที่แล้วนะครับ นะครับ หมูย่างนะครับ
ย่างข้างกระทะค่ะ
ย่างหมูเสร็จแล้วนะครับเตรียมทำน้ำจิ้มกันเลยนะครับ
ก่อนอื่นนะคะก็เอาหอมมาซอยก่อนค่ะ มาซอยก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปเจียวน้ำมันนะลูก จ้ะเดี๋ยวเราจะเอาไป ทอดน้ำมันหน่อยนะคะ แล้วเราจะเอาเนี่ยมาปั่นค่ะ
เริ่มด้วยการตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็
หอม
ใส่หอมแดงนะครับกับกระเทียมลงไปนะครับ
ต้องไปทอดพอสุกนะคะไม่ใช่ต้องให้เหลืองแล้วลูกเอาแค่พอสุก ได้แล้วนะลูกนะพอแล้วอันนี้
ทอดพอสุกนะครับไม่ต้องให้เหลืองมากนะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นค่ะ ไปค่ะพริกลงไปทอด จากนั้นนะคะเราก็เอาส่วนที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงโถปั่นเลยค่ะใครจะโขลกก็ได้นะลูก แต่ย่าขี้เกียจโขลกแล้วย่าก็ปั่นเลย แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปลูกชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมรสแล้วก็เพิ่มปรุงเพิ่มกันอีกทีขาดเหลืออะไรลูก นี่ย่าก็ใส่ประมาณห้าช้อน ค่ะ นิดนึง
น้ำมะขามเปียกประมาณห้าช้อนโต๊ะนะครับ
ค่ะ เพราะว่าน้ำมะขามบางคนเปรี้ยวหวานไม่เหมือนกันนะคะลูก ลองดูแล้วกัน
หลังจากนั้นก็
น้ำปลาค่ะ
ใส่น้ำปลานะครับคุณย่าครับจุกหายไปไหนครับ
จุกออกไปแล้วค่ะ
ไปทันใจคุณย่านะครับว่าจุกออกไปแล้วนะครับตอนนี้ครับ
สอง อือ
จุกอยู่นี่ครับแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าขนาดรูโบแล้วยังไม่ทันใจคุณย่านะครับ ตามด้วยผงชูรสนะครับ
อืมสักหน่อยค่ะ
สักหน่อยหนึ่งนะครับบ้านนี้กินผงชูรสนะครับขาดไม่ได้นะครับส่วนใครที่ไม่ทานผงชูรสก็
เพื่อความ
ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ
ค่ะ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
จากนั้นก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ
มะพร้าว ใส่ลงไปสัก
ใส่ลงไปเลยนะครับ
ก็ดังที่บอกนะคะชิมเอาค่ะ อ่าทีนี้เราไปปั่นนะคะ
จากนั้นก็นำโถปั่นนะครับไปตั้งไว้ที่แท่นเลยนะครับเตรียมปั่นนะครับ
นี่
แน่นแล้วนะครับตอนนี้น้ำไม่ต้องใส่นะครับ
เดี๋ยวเทก่อนนะคะ ได้แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติอีกครั้งหนึ่งค่ะ แจ่วแมงดาค่ะ ไม่ต้องใช้ข้าวคั่วนะคะสูตรนี้ เดี๋ยวย่าจะเอาน้ำอุ่นใส่ซะหน่อยค่ะ น้ำอุ่นนะคะ ใส่ซะหน่อย
เอาน้ำอุ่นนะครับ ใส่ไปในโถปั่นนะครับแล้วกลัวๆแล้วก็มาเทใส่ที่
ค่ะ
นี่นะครับ คนเล็กน้อยเข้ากันนะครับ
ลองรสชาติแล้วนะคะยังอ่อนเค็มไปอ่อนเปรี้ยวไปนิดค่ะเดี๋ยวย่าใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ ทำอาหารก็ขาดเกลือไม่ได้ค่ะ ใช้น้ำปลาอย่างเดียวมันโด่ไปค่ะ เดี๋ยวนะคะ ย่าจะลองชิมอีกครั้งหนึ่ง ชาติได้ไหม
เป็นไงบ้างครับคุณย่าครับ
ขาดเปรี้ยวค่ะ
ขาดเปรี้ยวนะครับคุณย่าก็จะทำการเติม น้ำมะขามเปียกนะครับ
มะขาม อืมถ้าท้องไม่เจาะนะคะก็เอาไปต้มซะหน่อยค่ะมะขามอ่ะ
ใส่ลงไป
แต่เดี๋ยวย่าจะเอาพริกเนี่ยไป ใส่กระทะตั้งให้ความร้อนสักหน่อยค่ะ
แล้วก็คนนะครับจากนั้นนะครับ
อ่ะย่าจะเอามาตั้งไฟหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำมะขามเราไม่ได้ต้ม เราก็จะเอามาเคี่ยวไฟให้พอให้เดือดเดือด แล้วจะเก็บไว้ได้นานด้วยค่ะ
เนื่องจากนะครับน้ำมะขามคุณย่านะครับไม่ได้ต้มนะครับ ก็เลยต้องเอามา
เคี่ยวหน่อย
เอามาเคี่ยวอีกสักนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เผื่อท้องไม่เสียนะครับ
ตอนนี้ได้ที่แล้วนะลูกนะ เดือดแล้ว พอไม่ต้องเคี่ยวนานลูก จากนั้นย่าก็จะถึงขั้นตอนสำคัญแล้ว ใส่กลิ่นแมงดาลงไปสัก สามหยดสี่หยดนะคะ กลิ่นแมงดา หาซื้อได้ตามท้องตลาดลูก มันได้เลยล่ะลูก เอาแกะย่าจ๋า นี่ได้แล้วลูก
จากนั้นเติมกลิ่นแมงดาลงไปนะครับ
เนี่ย ค่ะ
มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ
ไม่ต้องเยอะนะลูกนะ เนี่ยแค่นี้ก็ได้กิน
แค่นี้ก็กลิ่น ฉุนใช่ไหมคุณย่าครับ
ฉุนค่ะ ฉุนมากเลยคุณปู่ หอมด้วยค่ะ ไม่ต้องไปเที่ยววิ่งหาตัวแมงดามาแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ เขาทำมาให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ สะดวกสบายค่ะ
เปิดจุกมานะครับกลิ่นแมงดาลอยเข้าจมูกเลยนะครับตอนนี้นะครับ
อืม ได้แล้วค่ะลูก
เสร็จแล้วนะครับเตรียมตักขึ้นเลยนะครับ อันนี้คือ
แจ่วแมงดา
น้ำจิ้มแจ่วแมงดานะครับ
จะโรยด้วยผักชีลาวนะคะ
นี่นะครับ
หั่นฝอยค่ะ รอแป๊บนึงค่ะ
ท่านผู้ชมลองเอาไปทำดูได้นะครับตอนนี้นะครับ น้ำจิ้มแจ่ว สูตรคุณย่านะครับ
หั่นหมู เห็นไหมคะ กำลังนิ่มเลยค่ะ หั่นชิ้นพอคำเลย
เสร็จแล้วนะครับ หมูย่างข้างกระทะนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสีสันนะครับ โอ้เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ กลิ่นแมงดานะครับสูตรคุณย่า พร้อมกับผักเคียงนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับหมูย่างข้างกระทะนะครับ น้ำจิ้มแจ่วกลิ่นแมงดานะครับสูตรคุณย่า ท่านผู้ชมลองทำดูนะครับ ผมว่าอร่อยครับผมชิมแล้วอร่อยมากเลย สำหรับท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดสับตะไคร้นะครับใส่ใบมะกรูดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับนี้สวัสดีครับ